ที่นี่คือร้าน Mr.Wong ค่ะทุกคน อยู่แถวๆ Circular Quay อยู่ในซอยลึกๆเลย ในร้านมีชั้นใต้ดินที่ secret ด้วยนะคะ มีเก้าอี้เก่าๆมาตกแต่งด้วยนะคะ แล้ววันนี้มันก็เป็นวันเกิดของน้องเองค่ะ นาร่า4 ขวบแล้วค่ะ เย้ แล้ววันนี้ก็เป็นเมนูของร้านค่ะ กินอะไรดีน่ามันมีหลายอย่างให้เลือกมากเลยค่ะ ในร้านคนก็เต็มเต็มเต็มเลยค่ะ เขาตกแต่งสวยมากเลยอ่ะ มีพวกแจกันของจีน สมัยโบราณด้วย แล้วก็รูปเก่าๆเต็มกันหมดเลย อู้เป็ดเยอะจังเลย เอาไว้ทำปักกิ่งดักค่ะ ในครัวดูยุ่งมากเลยค่ะ
เป็ดปักกิ่งเหรอ
เป็ดปักกิ่งมาแล้ว อาหารเริ่มมากันแล้วค่ะ เรนโบว์ติ่มซำมาที่นี่ก็ต้องลองนะคะ
อันนี้คือวิธีทำเป็ดปักกิ่งนะฮะ วางแป้ง วางเป็ด วางแตงกวา ก็ใส่ก้านหอม แล้วก็ใส่ซอส โรโรโร เสร็จแล้วก็กิน
นิตากับน้องชอบกินแป้งมากเลย
ขาหมูหั่นเป็นสี่เหลี่ยมเลยอะคำเดียวเลยอะ
ว้าว birthday cake ของน้องมากันแล้วค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. Hip hip hooray, hip hip hooray. Are you one? Are you two? Are you three? Are you four? เอ
เค้กของน้องน่ารักจังเลยค่ะ อีอี
อร่อยไหมคะ แล้วคนนี้อร่อยไหมคะ โอ้โห Happy birthday to Anala. Happy birthday to you. Beep beep hooray! Beep beep hooray! Beep beep hooray!
Are you one? Are you two? Are you three? Are you four?
ก็ <laughs> โฟแล้วเหรอ
Are you five? Are you น้อง4 ขวบ.